สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะคะ อยู่กับช่องพระบ้านน้องพลอยอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเป็นวันอาทิตย์นะคะ เป็นวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ อี พี ที่ สี่ร้อยหกสิบสาม นะคะ อี พี ที่ สี่หกสาม ค่ะ รายการละ สองร้อย บาททุกรายการเลยนะคะ รายการละ สองร้อย บาทนะคะ มีบริการจัดส่งปลายทางแล้วก็โอนเงินนะคะ ค่าจัดส่งบ้านละ ห้าสิบ บาทนะคะ ไม่ว่ากี่รายการค่าจัดส่งบ้านละ ห้าสิบ บาทนะพี่นะ ช่องทางการติดต่อค่ะ สายด่วนสายตรงนะคะ ศูนย์ แปด เจ็ด หก สอง หก สอง เก้า สาม เก้า นะคะ หรือจะแอดไลน์ทางเบอร์โทรก็ได้นะคะ สามารถแคปหน้าจอ คิว อาร์ Code ด้านหน้านี้สแกนแอดไลน์ได้เหมือนกันนะคะพี่ๆนะ สะดวกช่องทางไหนติดต่อช่องทางนั้นได้เลยนะ น้องตอบเองรับสายเองนะคะพี่ๆนะ ก่อนจะไปรับชมด้วยกันนะคะ ฝากพี่ๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ มาค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราเริ่มที่รายการแรกกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ รายการที่หนึ่งค่ะ ด้านหลังนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ รายการละ สองร้อย บาทนะคะ องค์นี้สำหรับรายการที่หนึ่งค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่สองค่ะ องค์นี้เป็นรายการที่สองนะคะ รายการที่สองค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่สามค่ะ รายการที่สามนะคะ รายการที่สามค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่สี่ค่ะ องค์นี้รายการที่สี่นะคะ รายการที่สี่ค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ห้าค่ะ รายการที่ห้านะคะ รายการที่ห้าค่ะ ถัดไปค่ะ รายการที่หกค่ะ รายการที่หกค่ะ องค์นี้รายการที่หกนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่เจ็ดค่ะ รายการที่เจ็ดค่ะ รายการที่เจ็ดนะคะ ถัดไปนะคะ รายการที่แปดค่ะ รายการที่แปดค่ะ รายการที่แปดนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่เก้าค่ะ รายการที่เก้าค่ะ องค์นี้นะคะ รายการที่เก้า ต่อไปนะคะ รายการที่สิบค่ะ รายการที่สิบค่ะ องค์นี้สำหรับรายการที่สิบ ต่อไปนะคะ รายการที่สิบเอ็ดค่ะ รายการที่สิบเอ็ดค่ะ ไปต่อที่รายการที่สิบสองค่ะ องค์นี้นะคะ รายการที่สิบสองค่ะ รายการที่สิบสอง ถัดไปค่ะ รายการที่สิบสามค่ะ องค์นี้รายการที่สิบสามนะคะ รายการที่สิบสาม ไปต่อที่รายการที่สิบสี่ค่ะ องค์นี้รายการที่สิบสี่ค่ะ สองร้อยบาททุกรายการนะคะ พี่ๆนะ ค่าจัดส่งบ้านละห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สิบห้าค่ะ รายการที่สิบห้านะคะ รายการที่สิบห้าค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่สิบหกค่ะ รายการที่สิบหกค่ะ รายการที่สิบหก ต่อไปนะคะ รายการที่สิบเจ็ดค่ะ รายการที่สิบเจ็ด รายการที่สิบเจ็ด ต่อไปนะคะ รายการที่สิบแปดค่ะ รายการที่สิบแปดค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่สิบเก้าค่ะ รายการที่สิบเก้าค่ะ ถัดไปนะคะ รายการที่ยี่สิบค่ะ รายการที่ยี่สิบค่ะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ องค์นี้รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบสองค่ะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบสองนะคะ รายการที่ยี่สิบสอง ถัดไปค่ะ รายการที่ยี่สิบสามค่ะ รายการที่ยี่สิบสามนะคะ รายการที่ยี่สิบสามค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบสี่ค่ะ รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบห้าค่ะ รายการที่ยี่สิบห้าค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบหกค่ะ รายการที่ยี่สิบหกค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ ต่อไปนะคะ รายการถัดไปรายการที่ยี่สิบแปดค่ะ รายการที่ยี่สิบแปดค่ะ ถัดไปรายการที่ยี่สิบเก้าค่ะ องค์นี้รายการที่ยี่สิบเก้านะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สามสิบค่ะ รายการที่สามสิบค่ะ นี่นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สามสิบเอ็ดค่ะ รายการที่สามสิบเอ็ดค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่สามสิบสองค่ะ รายการที่สามสิบสองค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่สามสิบสามค่ะ รายการที่สามสิบสามนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สามสิบสี่ค่ะ รายการที่สามสิบสี่ค่ะ ถัดไปรายการที่สามสิบห้าค่ะ รายการที่สามสิบห้านะคะ สองร้อยบาททุกรายการเลยนะคะ ค่าจัดส่งบ้านละห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่สามสิบหกค่ะ รายการที่สามสิบหกค่ะ รายการที่สามสิบหก ต่อไปค่ะ รายการที่สามสิบเจ็ดค่ะ รายการที่สามสิบเจ็ดค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่สามสิบแปดค่ะ รายการที่สามสิบแปดค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่สามสิบเก้าค่ะ รายการที่สามสิบเก้านะคะ สองร้อยบาทค่ะ ไปต่อที่รายการที่สี่สิบค่ะ รายการที่สี่สิบนะคะ ชอบองค์ไหนรายการไหนแจ้งหมายเลข อี พี สี่ร้อยหกสิบสาม ตามด้วยหมายเลขรายการได้เลยนะคะ ไปต่อนะคะที่รายการที่สี่สิบเอ็ดค่ะ รายการที่สี่สิบเอ็ดค่ะ องค์นี้นะคะ รายการที่สี่สิบเอ็ด ต่อไปนะคะ รายการที่สี่สิบสองค่ะ รายการที่สี่สิบสองค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่สี่สิบสามค่ะ รายการที่สี่สิบสามค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่สี่สิบสี่ค่ะ รายการที่สี่สิบสี่ค่ะ ต่อไปรายการที่สี่สิบห้าค่ะ รายการที่สี่สิบห้านะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่สี่สิบหกค่ะ รายการที่สี่สิบหกค่ะ ต่อไปรายการที่สี่สิบเจ็ดค่ะ รายการที่สี่สิบเจ็ด ต่อไปนะคะ รายการที่สี่สิบแปดค่ะ รายการที่สี่สิบแปดค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่สี่สิบเก้าค่ะ รายการที่สี่สิบเก้าค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่ห้าสิบค่ะ รายการที่ห้าสิบค่ะ ต่อไปรายการที่ห้าสิบเอ็ดค่ะ รายการที่ห้าสิบเอ็ดนะคะ ถัดไปนะคะพี่นะ รายการที่ห้าสิบสองค่ะ รายการที่ห้าสิบสองค่ะ ถัดไปรายการที่ห้าสิบสามค่ะ รายการที่ห้าสิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่ห้าสิบสี่ค่ะ รายการที่ห้าสิบสี่ค่ะ ต่อไปรายการที่ห้าสิบห้าค่ะ รายการที่ห้าสิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่ห้าสิบหกค่ะ รายการที่ห้าสิบหกค่ะ ต่อไปรายการที่ห้าสิบเจ็ดค่ะ รายการที่ห้าสิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่ห้าสิบแปดค่ะ รายการที่ห้าสิบแปดค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ห้าสิบเก้าค่ะ รายการที่ห้าสิบเก้าค่ะ ต่อไปรายการที่หกสิบค่ะ รายการที่หกสิบค่ะ รายการที่หกสิบนะคะ ต่อไปรายการที่หกสิบเอ็ดค่ะ รายการที่หกสิบเอ็ดค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่หกสิบสองค่ะ รายการที่หกสิบสองค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่ หกสิบสามค่ะ รายการที่หกสิบสามนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่หกสิบสี่ค่ะ รายการที่หกสิบสี่ค่ะ ต่อไปรายการสุดท้ายค่ะ รายการที่หกสิบห้าค่ะ รายการสุดท้ายรายการที่หกสิบห้านะคะ วันนี้มีทั้งหมดหกสิบห้ารายการนะคะ เอามาแบ่งปันพี่ๆนะคะ หลากหลายรายการเลยนะคะ ราคาเบาๆนะคะ สองร้อยบาททุกรายการนะคะ สองร้อยบาททุกรายการค่ะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สี่ร้อยหกสิบสามนะคะ อี พี ที่สี่หกสามนะคะ ค่าจัดส่งไม่ว่าจะเป็นปลายทางหรือโอนเงินค่าจัดส่งบ้านละห้าสิบบาทนะคะ ส่วนช่องทางการติดต่อค่ะ ศูนย์ แปด เจ็ด หก สอง หก สอง เก้า สาม เก้า นะคะ สายด่วนสายตรงแอดไลน์ทางเบอร์โทรได้นะคะ จะแคปหน้าจอ คิว อาร์ Code ด้านหน้านี้สแกนแอดไลน์ได้เหมือนกันนะคะพี่ๆนะ สะดวกช่องทางไหนติดต่อช่องทางนั้นได้เลยนะคะ ท่านไหนนะคะเลือกเป็นเก็บปลายทางน้องขอให้พี่ๆนะคะ พร้อมรับพัสดุพร้อมรับสายพี่ๆขนส่งนะคะ รับของให้ตรงวันเวลาที่ของจะส่งไปถึงนะคะ ไม่เลื่อนนัดไม่ผิดสัญญาไม่ปิดเผื่อเลือกนะคะพี่ๆนะดูความพร้อมของตัวเองด้วยนะคะพี่ๆนะ สำหรับวันนี้นะคะก็จบลงแล้วนะคะสำหรับ อี พี ที่สี่ร้อยหกสิบสาม นี้นะคะ น้องต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะสำหรับวันนี้กราบสวัสดีค่ะ